สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่คือรายการวันๆของผมกับ Azur Lane part ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันหลังอัปเดตนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีการอัปเดตไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แจ้งเตือนเอาไว้ เพราะว่ากว่าผมจะตื่นอีกทีเนี่ยก็สี่โมงแลงแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมคงเอาให้ดูไม่ได้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Chapter สิบสี่ นะครับ ซึ่งมันมีเข้ามาแล้วในการอัปเดตนี้นะครับ ตัวของ Chapter สิบสี่ เนี่ย รู้สึกเท่าที่ไปอ่านมานะครับ แป๊บนึงผมขอเปลี่ยนไปหน้าอื่นก่อนนะ ตัวของ Chapter สิบสี่ นะครับ เท่าที่ผมไปอ่านมาดูเนี่ย รู้สึกว่าจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่า ผมแปลไม่ออกนะครับ ผมก็เลยยังไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ เราส่วนตัวก็ไม่สามารถเอาให้ดูได้ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่า ไม่ขอพูดถึงเรื่อง Chapter สิบสี่ เยอะมากนะก็แล้วกันนะครับ แต่ตัวของ Chapter สิบสี่ เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับ เรือใหม่นะครับ ที่จะมี drop ในด่าน สิบสี่ขีดสี่ ก็คือตัวของ New Orleans นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครได้แล้วเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับว่านางเป็นยังไงนิสัยอะไรยังไงนะครับ มาป้ายยากันได้นะ อืม มันจะได้ทำให้ผมเนี่ยมีไฟในการ ปั่นด่านในเกมนี้ต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังคาอยู่ที่ Chapter สิบเอ็ด อยู่เลยนะ อย่างต่อมาเนี่ยก็จะเป็น อีเวนต์ phase แรกนะครับ ของอีเวนต์ที่มีชื่อว่า Skybar Oratorio นะครับ เป็นอีเวนต์ของเรือฝรั่งเศสนะครับผม ซึ่งอีเวนต์ phase แรกเนี่ยมันจะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ โดย ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า phase แรกของอีเวนต์เนี่ยมันจะมีเรือที่ได้ รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับ โดยจะมีตัวของชองบาร์สนะครับ เลเทเมเรล ลูปิเนียนะครับ เป็นน้องแว่นนะ ก็ น่ารักดีนะครับ แล้วรู้สึกว่าเลเทเมเรลกับลูปิเนียเนี่ยจะ คนวาดคนเดียวกันนะครับ ซึ่งผมชอบทั้งคู่เลยนะ แล้วก็เพิ่งรู้วันนี้เนี่ยแหละนะครับ ว่าชื่อของลูปิเนียเนี่ยมันอ่านอย่างนี้นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นตัวของฟอร์จูนนะครับ น่าจะเป็นฟอร์จูนที่เป็นเรือพิฆาตของ อังกฤษนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดสี่ลำนะครับ ที่จะได้ อี พี เพิ่มขึ้นในช่วงนี้เนาะ ซึ่งพอหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปเนี่ย ก็จะเป็นตัวของตู้กาชาอีเวนต์เข้านั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะเกลือไหมนะฮะ แถมผมเนี่ยค่อนข้างหนักใจกับชื่อของเรือที่จะเข้ามาในอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องภาษาฝรั่งเศสเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมพออ่านได้เนี่ยก็น่าจะมีแค่ตัวของชานดาร์กคนเดียวมั้งนะครับ ที่รู้สึกว่าจะได้ชื่อมาจากวีรสตรีของทางฝรั่งเศสนะครับ เรียกอย่างนั้นได้หรือเปล่าผมไม่ชัวร์ คืออย่าว่าแต่เรื่องชื่อไม่ชัวร์นะครับ ประวัติศาสตร์ผมเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นบลูพิ้นของเรือวิจัยนะครับ ก็ เดือนนี้จะเป็นตัวของกัสกอนนะครับ <laughs> อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเรือฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับผม ก็อีเวนต์นี้เนี่ยมันจะอยู่จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับผม แล้วก็จะเก็บบูปินเนี่ยได้ สามสิบ อันนะครับ โดยวิธีเก็บเนี่ยเราก็แค่ไป วิจัยไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่มันเขียนว่า Research Academy เนี่ยเห็นไหม วิจัยอันไหนก็ได้นะครับผมขอแค่วิจัยเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ไอ้ตัวบูปินอันนั้นนะมาเป็นโบนัสแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะได้อันสองอันเนี่ยแล้วแต่ตัวของระดับการวิจัยที่เรากดไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีระดับสีฟ้าสีม่วงสีทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออนั่นแหละนะครับผม เฮ้ยอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่า ผมแปลถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าแปลผิดต้องขออภัย รู้สึกว่าเขาจะเขียนว่าตรง patch note ไว้ด้วยนะครับว่า เรือทั้งหมดต่อไปนี้นะครับ จะถูกเอาออกจากตู้ Light นะครับผม ก็จะมีตัวของเฮเลนาคลีฟแลนด์เบนสัน แล้วก็ไบลี่นะครับ ก็หมายความว่าถ้าสุ่มตู้ Light ก็จะไม่เจอเรือสี่ลำนี้แล้วนะครับผม แต่น่าจะมีวิธีหาอย่างอื่นอยู่นะ อย่างเฮเลนาเนี่ยมันมี drop ในด่านอยู่นะครับ โอเค การอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ เยอะอะไรมากนักนะ แต่ก็น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับ ผู้การบางท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย